ถอยหลัง
สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานนะครับ
ต้องขอขอบคุณบัวบาน
วันนี้มาเจอ
บนมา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 เกมมา
เรานะครับ
เด็กวัดนะครับ
ที่พ่อไหวมีทุกวันนี้ก็เพราะ
อ่า
บัวบานเรานี่แหละครับผม
โอ้โหแก๊งแก๊งเด็กวัด
ใจมากที่ได้ร่วมงานกับบัวบานนะครับ
บนสูงบนสูง
อ่า
ดูครับดูครับดูดูครับดูครับมีการ
โอ้โห
บนบนบน
เฮ้ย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 อย่า
โอ้โห
บนดีบนดีบนเก็บ
โอ้โห
เออ โอ้ยกว่าดีๆพวกหอย
แก๊งเด็กวัด
ดูครับสะอาดแล้วครับดูครับดูครับไม่สะอาดได้ไงครับ
เก็บ สูงเลย
เดี๋ยวจะพามาดูเชือกนะครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวพาบัวบานไพบูลย์ลำพูนอ่าสมบูรณ์มา
มาเลยครับมาเลย
อ่ามาให้หมดทุกเชือกเลย ของข้อมาเลยเหรอ
ของคอเลย
โอ้เก็บมัน
อ่า
ไอไอเป็นคนกีละมูดเลย
สูงไหม
อ่า
โอ้น่ารักมากเอ้า
โอ้ขาวหมดแล้ว
ตีด่าเท้าหมดเลย
ถูเสาครับขาวหมดนะครับ อ่า
ไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว
อ่าดูนะครับ
เย็นเย็นเย็น พาไปเล่นน้ำพาไปเล่นน้ำ เป็นน้ำที่จากกลางบินครับแมน
ดูดูดูสงสัยได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นของ
เดี๋ยวง่ายกับไปเลยมา
อ่า หลวงพี่เสือนะครับหลวงพี่เสืออยู่ไหมเราต้อง
มาแล้วมา มาเร็วมาเร็ว
เดินเข้าไปดูฮะมีอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือไปตั้งแต่เช้าแล้ว ท่านกลับบอกหลวงพี่ บอกอะไรไหม หลวงพี่เสือไหม ไปได้เศร้ากันนะ ท่านกลับ มาไปทางใดเนาะไปแต่เช้าท่านกลับโทรไปกับบอกใครรับได้พี่น้อง เออ ห้องก็ล็อกไว้ได้นี่ ตอนแรกยังไม่ล็อกนะ ไปก็ไม่ล็อกห้องกันตอนแรกนะตอนแรกคือผมมาเปิดเข้าไปได้เลย อืม ตอนนี้มีกุญแจแล้ว เดี๋ยวฝากหลวงพี่ที่ไว้ละ กลับมาสิไปเห็นกันอืม เอ้าผู้จัดการ ผู้จัดการก็มาครับพี่น้อง เออ ผู้จัดการนี่สุดยอดมากเลย
เอาไว้โทรไปเทไปเอาไว้ก่อน
ตามตลอด
น่ารักจังเลยครับ บัวบานเรานี่ครับน่ารักมากเลยครับผม เก็บ
อย่าไกลเติบเด้อ
เก็บ โอ้ยสุดยอดเลยครับบัวบานโอ้
อืม
ครับผมถ้าไม่มีบัวบานครอบครัวทองเพชรไม่มีวันนี้เลยครับผม
อืม
เย้
โอ้ย
บารมีบัวบานเรานะครับ
บอกแล้วบอกอีกเลยดิเออ มาสามรอบมาเลยดิ
เฮ้ย เอามาเลยบัวบาน
เออ
เก็บ
กลมไปเอาวะ
ไว้เก็บเออเก็บเออเก็บ
ไหนครับไหนครับ
เก็บ เก็บเออเก็บเก็บมาเก็บเก็บบนสูง
ฮะ โอ้ไอ้นี่มึงขึ้นไปแบบโรงเรียน
อืม
ฮะ
เก่งแล้ว
ตาคุณเป็นลูกผอเหรอ
อืม
ทำไมคุณไม่เป็นผอเลย
ไม่ใช่ห้องคุณผมเมื่อกี้นี่ ครับผม โอ้
อ๋อแล้วมีการ
นิ่งฮะนิ่งเลย
สาวถามว่าคุณทำไมไม่
บัวบานบัวบานเนี่ยนิ่งเลยนะครับบัวบาน
ครับผมพอแล้วครับ
อ่า
อ๋อยังไม่เสร็จเลยครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องพายทอง
จบปห้าครึ่งครับมามามา
เฮ้ย
ความดีนะครับ
เฮ้ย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 
การต้มกับพี่น้อง
ดูอ่าร้องดีครับ ร้องดี
ต้มแล้วเพื่อนนะเพื่อนในคิ้ว
ร้องดีเหลือเกิน
ว่าไงขอเรียกยังหรอกขอต้องให้ตัวเล็ก
ให้ยังลูก ฮะลูก
อ้วนน่ารักมากเลยครับบัวบานเราครับ
<laughs> เอาทองเพชรมาด้วยสิ
ก็ก็
ทองเพชรอ่ะ
มาก็พังหมดแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวทองเพชรถ้าแยกลูกถ้าแยกลูกก็จะมา
ทองเพชรไม่เอามา
ถ้าแบบว่า
แยกแม่ก็ว่าแยกแม่เนี่ย
เออแยกแม่นะครับ
เออ
พูดผิดนะครับตื่นเต้นมาก
ทำไมแยกแม่ทำไม
มาทำอะไร
ก็จะมาเป็นลูกน้องบัวบานนี่แหละครับผม
อ๋อ มาเป็นลูกน้องบัวบาน
อืมจะพาไปทำความดีนะครับทำ
อ๋อ
ตัวนั่งลงลูก
พาไปทำความดี
เอ่อสาธารณประโยชน์นะครับ
สาธารณประโยชน์
ครับผม กวาด
<laughs>
ลานวัด
ดูครับ บัวนี่อยาก
ทำความสะอาด
อยากเจิมเสาแล้วครับน้องบัวนี่
เมียน
บัวเรานี่อยากเจิมเสาแล้วครับ
งานจะไปกวนทำไม
เอาบัวบานมามาชื่นชมหน่อยลูก ชื่นชมว่าเราทำเสร็จแล้วครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ
อืม
ยังไม่ทันได้เสร็จเลยนี่ ไม่ไม่เต็มอยู่
หลวงพี่ไม่อยู่ครับ ปกติหลวงพี่ต้องต้องอยู่นะครับ แต่วันนี้ ผมมาหาสองสามรอบแล้วครับ ไม่อยู่เลย ไม่เห็นเลย อืม ห้องก็ไม่ล็อก อู้ขึ้นหนาขาวแต่อู้ว่าหันไหม โอ้โหขาวมากครับท่านผู้ชม เล่นเสาแล้วครับ อ่า เล่นเสาแล้ว อ่า อ่า เล่นเสาแล้ว จะเล่นเสาแล้ว บกพริกบกพริกลูกบกพริก อืม มาหาไม่อยู่อะ เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าลูกบอก
เดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะครับ
บัวบัวบัว
เดี๋ยวแก้ตัวใหม่
บัว
เดี๋ยวจะพาโบบานมาแก้ตัวใหม่
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวปลาไม่มีน้ำ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเนี่ย หัก หัก หักลูกหัก หัก เอา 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 หักบักบัวหัก
อะไรสด
หัก หัก เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
หักบัวหัก
ของหลวงพี่คนของหลวงพี่
เออ เดี๋ยวก็หักหรอก
เยี่ยมแป๊ะ ลงมาอีกอะ
บัวบานเลย
ไม่เจอครับ ไม่เจอหลวงพี่ครับ
เอาถุงมาถุงมาเลยให้บัวบานเอาถุงมาหน่อยดู
เออ
นี่ถุงนี่หลังของของนี่โอ้
หาหาของกินอยู่
ย
หลังตัวเองนะคะแต่ให้บัวบาน
เออ
หนักมากครับหนัก
หาของกินอยู่
มามามา
ถ้าหลวงพี่อยู่หลวงพี่ก็จะให้กินสปอนเซอร์ครับผม กินเอ็มร้อยนะฮะ อืม
เอาให้บัวบานถือหน่อย
กินสปอนเซอร์ กินเอ็มร้อย
หนักไหมบัวบานหนักไหม หนักไหม
ไปเลย
ไปทำอะไรบัวบาน
เร็วใส่ก่อน
ผมก็จะเอา
เออ
เขาก็หูแล้วเขาก็ให้เจ้าจับเจ้า
โอ้
เอาโอเคเอา
ผมจะให้บัวบานให้
อืม หนักบ่
ของเงินของคนกลับบ้าน
นี่ครับได้ของดีกลับบ้านนะครับ
โอ้โห หัก ขาด ขาด ขาด
ขาดขาดยังขาด
หาง โอ้
มา
เล่นหาง มันสิขาดเบิดแล้วลูก
ครับผมเป็นว่าเสร็จภารกิจนะครับ
ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณลูก
เออ
สวยเร็วครับก่อน
เออ
เออ เสร็จภารกิจเลย
น่ารักมากนะครับบัวบานนะครับผม
เออ ถือกันแต่เนาะเท่าเนาะ
ครับ
ถือกันแท้
โอ้อยู่ด้วยกันหูใจกันแล้วครับ
อยู่ด้วยกันห
ครับผม
ูใจกันแล้ว
ครับผมอยู่กันเป็นเดือนสองเดือนแล้วครับผม
เดือนสองเดือนแล้ว
ครับผมก็ดูว่าความน่ารักของเขานะครับผม
โอ้
ถ้าผมไม่อยู่เลยครับ
โอ้ถ้าผมไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่ไม่ใกล้แล้ว แต่คุณไม่อยู่ไม่เป็นไรพูดเล่นผมขำนะครับบัวบานน่ารักมากเลย
<laughs> เอามาอยู่กับบ่ไก่เล่นวะ เออ
อันนี้ของหลวงพี่มันวันนี้ของอยู่วัดมัน
เออ วัดนะครับ
ของอยู่วัดมัน
เออดูครับดู เอาถูหางกันแล้ว
โอ้ผู้จัดการมาแล้ว
เอ๊ะคันหางหรือเปล่า
ผู้จัดการ
ดูนะฮะไปถูหางครับ
เป็นภารกิจนะครับ
ตุ้ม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 
อืม
เฮ้ยใครบัวตูมบัวลอยเนี่ย
หัวตุ้ม
ประตูบัวตุม
เอาเอาเราท้องช้างนะครับผม
บัวตูมนะครับ จับได้แล้วเหรอ
ทำอะไรแล้ว
สะเดาะเคราะห์นะครับผม
เออ
เกี่ยวลืมตะขอ
เดี๋ยว ถ้ายังไงก็ จะมาเล่นกับ พระเสือนะครับพระเสือไม่อยู่ก็เลย วันนี้นะครับ
มาตอนแรกก็ได้
ต้องเลยตอนค่ำหรือเปล่าผมจะมานะครับ
อะไรนะ
ตอนค่ำจะมาเล่นกับแก
ตอนค่ำมันเรียกแก
ครับผมจะมาถามแกเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง
อืม
ผมไม่นอนหรอกครับ
บ้าง
เออ
อืมกลัวแกเหงา
ก็แกเหงา
ครับผม
อืม บัวบานไปแล้วนะครับ กลับบ้านไปแล้ว
ช่วยได้ครับ ช่วยช่วยครับเอารถก่อนนะครับเสร็จแล้วครับผม
อืม เมื่อเช้านี่เชือกเชือกนี้วิ่งนี่ นี่นี่เชือกนี้วิ่ง
อ๋อ อ๋อน้อง
วิ่ง
น้องอะไรน้อง
วิ่งไป พูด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 ไปเลย อืม
ไม่ใช่ชอบสาวหรอวะโอ้ยไม่ใช่ชอบหนุ่มหรอวะ
ไม่รู้ชอบไม่ชอบไม่รู้วิ่งวิ่งเตลิดเลยเมื่อเช้า เออ
จริงเหรอ
ไม่เห็น เดี๋ยวอ่านละล่างอยู่นี่เนาะ
เออ
ผุนแล่นวันบันต้องบวม
แรงกระบาดวะ
โมโห
คิดหอดเจ้าของ
คิดถึงบ้านเก่า อืม จะวิ่ง
ครับผมผมผมต้องกลับแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
ต้องกลับแล้วครับ
อ๋อต้องกลับแล้ว
ครับผม
โอเคครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ
นะครับ
เออที่มาเยี่ยมหลวงพี่
นี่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 จะได้ไปใส่ปุ๋ยที่ที่บ้านเลยพอดีครับ
ไหน โอ้ใส่ปุ๋ยที่บ้าน
มีคุณค่าทางทางจิตใจนะครับ
โอ้
โอเค
โอ้โอ้ไว้ประตูไล่แมวครับผม
โอ้ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผมไปก่อนนะครับ
Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อ
ไล่แมว
สวัสดีครับ